สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ สิบ คำถามยอดฮิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อี พี หนึ่ง นะครับ จะต่อใบขับขี่ สอง ปีเป็น ห้า ปี ผมไปที่ขนส่งได้เลยไหมครับพี่ ต้องจองคิวนัดวันก่อนนะครับ แล้วใบรับรองแพทย์เพิ่งไปทำมา แต่อีกสองเดือนถึงวันนัดจะยังใช้ได้ไหมครับ ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ที่ออกก่อนวันยื่นคำขอไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ แล้วต่อจากสองปีเป็นห้าปีใช้เวลานานไหมครับ ต้องไปทดสอบร่างกายถ่ายรูปพิมพ์ใบขับขี่อย่างเดียวครับ แล้วมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่หรอครับ ห้าร้อยห้าบาทนะครับ ค่าทำใบขับขี่ห้าร้อยบาท ค่าคำขอห้าบาท รวมเป็นห้าร้อยห้าบาทครับ พอดีใบขับขี่หมดอายุ สามถึงสี่ ปี ต้องทำยังไงบ้างครับ หากต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปี กรณีสิ้นอายุเกิน สาม ปี เพิ่มขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนการอบรม ทดสอบข้อเขียนใหม่ ทดสอบขับรถใหม่ จองคิวทำใบขับขี่ได้ที่ไหนครับ จองผ่าน ดี แอล ที Smart Queue เลยครับ อบรมออนไลน์ได้ที่ไหนครับ ดี แอล ที e-learning ครับ ต่อใบขับขี่จาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีครับ น่าจะหมดอายุเมื่อต้นปีนี้เอง ยังไปต่อได้ไหมครับ ต่อได้นะครับ แต่ต้องสอบข้อเขียนใหม่ ทำใบขับขี่ใหม่ใช้อะไรบ้าง หากทำใบขับขี่ใหม่ ใช้แค่บัตรประชาชน ใบรับรองแพทย์ครับ แล้วใช้เวลาทำนานไหมครับ อบรม ห้า ชั่วโมง วันที่สองก็ทดสอบข้อเขียน และทดสอบขับรถ รวมใช้เวลาแค่สองวันเสร็จแล้วนะครับ ถ้าผ่านการทดสอบ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ